บัว เพื่อนมาแล้วรีบไปเถอะ
อ้าวจริงเหรอ
ไปไป
เอ้ย ตา
มันไม่มี
ตายแล้ว
เฮ้ยกลัวว่ะเพราะไม่เห็นอ่ะ
ไม่โดนดิเอ้ย
บอกแล้ว
ไม่โดน ไม่โดน
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่นาเอามือออกก่อน
อะไร วันนี้พวกเราได้แต่งชุดลูกเสือโอ้โหโคตรหล่อเท่เลยอะ
ถ้าเป็นลูกเสืออะเขาต้องร้องเพลงนะเว้ย
มา <coughs> ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมา มือขวาที่คารบกัน มือขวาที่เคารพกันยื่นซ้ายออกมาพันที่ควรนับถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือยิ้มด้วยเวลาจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน เหนื่อยเนาะ
คนมันเลยอะ
แล้วคนอื่นอยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่มากันวะ
พวกผู้หญิงอยู่ไหนวะ
เออให้พวกเรามารอ
Nope.
เฮ้ยนั่นไงเข้ามาแล้วว้าวบัว โคตรสวย
บัว เพื่อนมาแล้วรีบไปเถอะ
อ้าวจริงเหรอ
ไปไป ทุกคน มาแล้ว
มาแล้วเหมือนกัน
แล้วมายืนทำอะไรตรงนี้น่ะ รีบไปเร็ว
Okay.
ไม่ต้องรีบไปหรอกวันนี้ครูไม่มา
อ้าว
งั้นคาบนี้ก็ต้องเป็นคาบบ้างสิ
ไม่หรอกเพราะคุณครูได้มอบภารกิจไว้ที่เราแล้ว
โอ้ แล้วมีภารกิจอะไรบ้างอะ
ภารกิจแรกก็คือ ให้ลูกเสือเนตรนารีไปหาไม้ง่ามมาคนละหนึ่งอันโดยจะต้องหาจากบริเวณใกล้เคียงมีเวลาสิบนาทีใครหาไม่ได้ต้องโดนลงโทษจากของที่อยู่ในกล่องสีแดง
ไม้ง่าม
ไปถ้างั้นทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็
แยกย้ายไปเลย
ยังนับหนึ่งสองสามก่อนมา
หนึ่ง
สองสามไป
เฮ้ย อันนี้ได้ปะเนี่ย เอาไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยนั่นไง เอ้ย
จุดไหนเนี่ย เหลืออีกห้านาทีแล้วเนี่ย โอ้ยมีเยอะเลย อันนี้ก็มีอันนี้ก็มี อันนี้ก็มีอันไหนดีนะ
Ooh.
อันนี้ละกันอันใหญ่ได้ใจดี
Okay.
ได้แล้ว
ฮะก็จะหมดเวลาแล้วเหรอทำไมดีวะอันไหนดีวะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว นี่เจอแล้ว โอ้โชคดีไปไม้ง่ามมันเล็ก <laughs> โคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยจริงเหนื่อยมาแล้วไม่งาม
นั่นไม่งามเหรอ
เออ
ไม่งามหรือเขียว
แล้วอีกข้างหายไปไหนอะ
ข้างหนึ่งอ่ะนี่ไง
ได้อยู่นี่ของเรา
โหอันกระจิ้วลิ้วอะ
ถ้าจะเป็น
แต่นี่คือง่ามของจริงไง
นี่ของเราง่ามของจริง
โอ้ย
โคตรเหมือนเลยว่ะ
มันโพไซดอนอะ
บ้าคืออะไร
เทพแห่งทะเลไงไม่รู้จักเหรอ
ฮะอะไรดอนดอนนะ จะไปรู้จักได้ไงมันเป็นเทพของฝรั่งไม่ใช่เหรอเรารู้จักแต่สุสาคร
โอ้ยหยุดพูดก่อนโอเคมาเช็ค อ่ะได้แล้ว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 แสดงว่าทุกคนก็ผ่านภารกิจนี้
เย้
ภารกิจต่อไปกันดีกว่าภารกิจต่อไปมีอยู่ว่าให้ลูกเสือเนตรนารีทุกคนผูกเชือกเงื่อนพิเศษ
พิรอด เงื่อนพิรอดไม่ใช่เงื่อนพิเศษ
เงื่อนพิรอดเพื่อยกขวดน้ำห้าขวดให้มาวางเรียงกันภายในเวลาสามนาทีถ้าทำไม่สำเร็จต้องโดนลงโทษจากของที่อยู่ในกล่องสีแดง
โอเคเดี๋ยวทำเองก็ได้เราทำเป็น
ถ้างั้นออกไปหาขวดน้ำก่อนแล้วกัน
ไป
ได้
โอ
โอเค ได้แล้ว
แล้วเกมนี้มันเล่นไงอ่ะ
ก็เขาเอาเชือกผูกกับเอวไงแล้วก็ใส่เข้าไปในห่วงอย่างนี้เพื่อจะหยิบขวดน้ำขึ้นมาให้ได้
อ๋อ โอเคได้แล้ว อย่าใช้มืออย่าใช้มือ
อย่าใช้มือใช้มือ
อะไร
อันไหนก่อน
นี่อะไรก็ได้ก่อนก็ได้ก่อน
ตามแล้วตามแล้ว ขยับขยับขยับ โอเคไปไปไปอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเร็ว
อย่าใช้มือ
วายตายแล้วครับ
สับปะครับเป็นที่บุกคลองเตย
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยกองกองกอง
เอาขึ้นหน่อย
เดี๋ยว
ขยับมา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 เออวางวางวาง
ดึง
บัวดึงดิ
เอ้ย
เอาก้มตามก้มตาม
ออสการ์ลงโอเคโอเคดี
อย่าดึงพอแล้ว อย่าบอกล่วงกลางทางนะ
โอเค
เดินใกล้ๆกัน
ไปไป
เดินใกล้ๆกัน
ไปไปไป
เดินพร้อมๆกัน
เอาขึ้นเอาขึ้น
ไป
เออ
ไม่รู้บังคับ
เกมคีบตุ๊กตา
เว้ย
ตามอีกดิ
ตามแล้ว
เร็ว
ก็ตาม โอเค
เออ ไปเร็ว
ไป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 
ไปสูงๆหน่อย โอเคได้เค
ไป
มาหนึ่งสองสามกลางกลาง
เอ้ย
อ่ะภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จแล้วกันนะเพราะว่าไม่มีครูอยู่
เสียงดังขวดจะแอบฟังก็ได้
อ่ะภารกิจต่อไปสัมผัสสิ่งของที่อยู่ในกล่องและบอกให้ได้ว่าเป็นอะไรถ้าทายผิดต้องโดนลงโทษจากของที่อยู่ในกล่องสีแดง
โว้ยเออ
ไป ไปเล่นกัน มาเร็วพี่ตา ตา ไป ไปเลย มานั่งลง นั่งลง
นั่งลงดิ นั่งบ้าดิ ข้างเดียวข้างเดียวข้างเดียวพอ
ยังไม่เริ่มเลย
อย่าอย่าดูอย่าดูอย่าดู
เมื่อกี้โดนแล้ว
คืออะไรน้องคิดว่า ไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่มันเป็นของทะเลหรือเป็นของอะไร
คืออะไรวะ
ไม่บอก
เยลลี่เหรอ
ไม่ใช่เยลลี่เอาเป็นว่ากินได้
ใช่ไหม
เป็นนะ
เฮ้ย
ให้โอกาสสุดท้าย
เหมือนเยลลี่
สิบ
เก้า
เอาขึ้นมา
ศูนย์
เยลลี่
ผิด มันคือ
เฉาก๊วย
ชาวกล้วย
ชาวกังลาว
โดนกล่องแดงแน่นอน
ข้ามหมดเลยนี่กิ่งไม้ข้าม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 กิ่งไม้ข้ามยกยกขึ้นยกขาขึ้นเออเอาเอายกอีกยกอีกยกอีกสูงอีกมันไม่ถึงไม่พ้นสูงอีกเอออ่าโอเค
โอเคโอเค โอเคนั่งลงนั่งลง
อ่าลงเลย
เฮ้ย
คุณมาหลายตัวเลยว่ะ เฮ้ย
เยอะมากตัว
เอ อเยอะมาก
เยอะมาก
เออเยอะมาก
มาหลายตัวเลยอ่ะ
เยอะมาก
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันแขบได้ด้วยปู
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทำไมมันแขบได้อะ
ล้วง
ยอมแพ้ยอมแพ้แล้ว
เฉลยข้าวดิ้นได้
เฮ้ยทำไมมันดิ้นได้อะ
บอกเลยว่าเยอะเห็นไหมล่ะ
นี่มันเป็นอะไรแต่มันดิ้นได้อะ
ไม่ได้ยังไงมันตรงไหนวะ
<laughs> ข้าวดิ้นได้
มาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามก่อนข้ามข้ามข้าม
เร็ว นั่งนั่ง
เออข้ามเออข้าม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 
นั่ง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 
นั่ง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 
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่งนั่ง โอเคไป
เอา
เริ่มเลย
ตาไป
มันไม่มี
ตาแล้ว
เฮ้ยกลัวว่ะเพราะไม่เห็นอ่ะ
ไม่โดนทีเอ้ย
บอกแล้ว
ไม่โดน ไม่โดน
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ได้เอามือออกก่อน
อะไร
เฉลย
โอ้ย ไปเอาปูมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
นี่ไง ดูสิข้างในมีอะไร
ร้อย
มาบทลงโทษของพวกเราคือ
เครื่องสำอางเหรอ
เฮ้ยแต่ข้างในมีเขียนอะไรด้วยอ่ะ
อะไร
คนที่ถูกลงโทษจะต้องให้เพื่อนแต่งหน้าให้
อ๋อ
ตายแล้วพวกเราเป็นนั่น
ไปแน่ๆ
มา
แต่งหน้าดีๆนะ
งั้น ออสการ์
คนที่แพ้คนแรก
อยากโดน
ให้ใครแต่งหน้าให้
แต่งหน้าให้ใครแต่งหน้าให้
พวกเราสามคน
รวมรวมรวม
เอ่อพี่บัว
งั้นแต่งหน้าออสการ์กัน
มามา
อยากได้แบบแนวไหน ขยับมานะข้างหน้า
อืมเอาแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักใช่ไหม น่ารักน่ารัก
อื้อหือโจ๊กเกอร์
พี่รู้ได้ไง
เข้าตาแล้วมั้ง
ยังยังยัง
มันเข้าแล้วน่ะ
หือ
เฮ้ยน่ารัก ออสการ์น่ารักจริง
หัวเราะแบบโจ๊กเกอร์ดิ
โอ้โห
ตันอยากให้ใครแต่งหน้าให้
ให้อาน่าแต่งหน้าไหม
ให้แต่งหน้าให้มันดูรายการมาหมดเลยอ่ะ
ดูรายการอะไร
รายการอะไรเราเป็นเพื่อนรักนาย
เราคนดี
เราเป็นโจ๊กเกอร์
ออสการ์อะไร
โอเค
ทาที่จมูกให้ไอ้ยทาที่แก้มให้
สวยสวยดีมากออสการ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมือก้าวนุ่มจังวะ
อ๋อก็ฝรั่งไง
เออ
ฝรั่งขี้นกอ่ะ
เดี๋ยวอย่าถ่ายเยอะมั่งพอแล้วมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้างนึงอีกข้างนึงโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายที่ฟันให้นะ
ต้องหน้าขาวไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไง
แก้วไม่ติด ไม่ติดเช
น่ารัก อันนี้เหมือนลิงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยอยู่นี่ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
โอเค
มันต้องนี้ไม่ต้องโจ๊กเกอร์อะ
พอแล้วพอแล้ว
น้องทำน้องทำถึงดูหมูพี่บัวแล้วเนี่ย
ตลกมาก
เฮ้ยคุณครูปลดนกหวีดแล้วอ่ะรีบไปขนมเรา
ไปเลยไปไปไปเฮ้ยลืมหมวกลืมหมวก
ไปหมวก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  ไปแล้ว